สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่อง อยากรู้ดูไม่นานนะครับ วันนี้หัวข้อเรื่องก็คือ เพราะมันง่ายๆ เพราะรู้นิสัยของมันนะครับทำยังไงนะครับ ง่ายจริงๆนะครับ มันที่เราเก็บ มันหัวช้างมันเข้ากำมาเลยที่เขาเรียกกันเนี่ยนะครับ ที่เก็บไว้ช่วง ช่วงปลายฤดูหนาวแล้วนะครับนะครับ จะผมจะเพาะให้ดูนะครับ อันนี้อาจจะหนาเกินไปได้เทแล้วก็เอาเลยครับ ง่ายจริงๆนะครับ กระมังมาเทน้ำใส่ครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับอ้าวมันจะง่ายขนาดนั้นเลย ง่ายครับ ขนาดไม่เพาะก็เอาไปปลูกเลยมันก็ยังเกิดแล้วครับ แต่ถ้าเราอยากประหยัดน้ำนะครับหรือไม่ไม่ต้องดูแลมากหรือนิสัยของมันก็คือ มันจะมีหัวใต้ดินนะครับ แล้วก็คล้ายๆกับพวกกระชายพวกนี่แหละครับ เหมือนกัน เวลามันมีหัวแล้วเครือเถามันก็จะจะตายนะครับแล้วมันจะได้ยังไงแล้วมันจะเกิดยังไง ก็ทำไว้อย่างนี้แหละครับ อย่างนี้แต่ที่จริงอย่างนี้ก็เอาไปปลูกได้แล้วนะครับ เพราะมันเกิดอยู่แล้ว ถึงเดือนมิถุนาพฤษภาหรือเราจะห่อผ้าไว้ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เราจะทำแบบง่ายๆอย่างนี้ครับเอาเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับ ว่ามันเกิดได้ยังไง นี่ครับพวกที่ทำไว้ก่อนขี้เกียจปลูกหรือปลูกไม่ทันก็เดี๋ยวก็โตของมันเองนะครับ นี่ครับ มันก็จะอยู่ ผมก็ไม่ได้ทำอะไรมันมากนะครับ ง่ายไหมล่ะครับ เพราะมันมันง่าย เพราะมันง่ายๆ เพราะเพราะรู้นิสัยของมันนะครับ ถ้าเราจะทำอะไรก็ต้อง บางครั้งการวางแผนดีมันก็ดีอยู่แล้วครับ แต่สิ่งที่ดีก็คือทำเดี๋ยวนั้นเลยครับ ประเมินความเสี่ยงนิดๆแล้วก็ทำเลย คิดมากไม่ลงมือทำก็ไม่สำเร็จนะครับ โครงการดีๆ แผนงานดีๆ ไม่สำเร็จ เพราะไม่ลงมือทำนั่นแหละครับ ค่อยทำไปเจอปัญหาก็ค่อยแก้ไป เราต้องมีจิตใจที่แน่วแน่ว่าตั้งความหวังไว้ว่า ความล้มเหลวไม่ใช่ทางเลือก แล้วเราก็จะกล้าทำทุกอย่างเลยครับ ทุกวันนี้ความรู้หาง่ายครับ ผมความรู้หาได้ทั่วไป เพราะการสื่อสารไร้พรมแดนนี่แหละครับ ขอบคุณนะครับที่ท่านเข้ามารับชม หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะครับ พุทธรักษาธรรมรักษาสังฆรักษานะครับ ขอให้ท่านประสบความสำเร็จ และมีความสุขนะครับ ทำให้สนุกครับทำให้สนุก สวัสดีครับ